กีรที่มาย,ยื่นฟ้องวันนี้ครับวันนี้ก็มายื่นฟ้องนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับที่มาให้ความสนใจในเรื่องของผมออให้ผมได้มาตอบคาถามในหลายประเด็นที่ออหลายคนยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผมคิดอยู่วันนี้ก็จะมาขอตอบคาถามสื่อน,นะครับโยเลงไปที่มันอมาฟ้องอเข้าเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้ก็จะมีโอ้มีหลายประเด็นเลยครับประเด็นเรื่องข้อกฎหมายอะไรเงี้ยมันยัง ตอบมากไม่ได้แต่มีอยู่ในคําฟ้องฉบับนี้อยู่แล้วเดี๋ยวทางพี่พี่สื่อเนี่ยก็จะได้เห็นคําฟ้องมีฟ้องอะไรบ้างสรุปสั้นท่หน่อยกว่านี้นะครับมีหลายข้อครับทั้งข่มขืนใจให้กระทาการทั้งกันโชคทรัพย์รีดเอาทรัพย์ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณารวมถึงข้อหาเล็กน้อยอย่างทําให้เดือดร้อนลำคาเนี่ยผมก็เอาหมดครับสิ่งสิ่ง,งเรียกร้องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหมฮะว่าเร<อ>าเรียกร้องเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นหลังจากนี้ดีกว่าเรื่องในส่วนของค่าเสียหายนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับทนายข้างหลังก็ได้เดี๋ยวในส่วนของบิวบ้างบิวอยากจะพูดอะไรในวันนี้บ้างครับวันนี้ก็ผมก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเองนิดนึงไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะต้องมายืดเอกสารฟ้องไทยในชีวิตนะครับก็ก็รู้สึกว่าเราเห็นได้แต่ในหนังแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของจริงครับในเรื่องอาวเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาบิวมีอะไรอยากจะชี้แจงอยากจะพูดบอก่อนไปตอนนี้เอเอในเรื่องอที่ผมอยากจะชี้แจงเลยก็คือประเด็นเรื่องของการาทำร้ายร่างกายาาผมขอบอกได้เลยครับว่าผมไม่ได้ทำ ผมไม่เคยคิดที่จะทำ้ายร่างกายเขาเลยครับเพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น, mm hmm. นม,มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วถ้าแบบไปถามคนที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นหรอกจริงๆแล้วมันคือการเล่นกันครับเอ่อผมต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อ mm. ผมกับเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่การเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตอนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็ตั้งแต่มามีความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วก็เราก็เล่นกันแบบนี้เอ่อยกตัวอย่างเช่น ลิปวิดีโอที่มันมีจะมีอยู่คลิปหนึ่งอะไรไหลายคนคงได้เห็นแล้วที่แบบผมไปสับหลังเข้าเงี้ยอันนี้คือผมเล่นกันจริงๆรแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอหนึ่งที่แบบเขาดึงแขนผมเหมือนจะพาผมตอกตึกอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็ถ้าอันนั้นเรียกว่าการทําร้ร่างกายแล้วอันนี้ไม่เข้า่ายพยายามฆ่าเหรอครับแต่มันไม่ใช่ไงมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ตลกดีครับในภาพของเรามันเป็นการเล่นที่รุนแรงเกินไปไหมบิวในเรื่องของความรุนแรงนะครับผมก็ เออได้รู้มาตลอดว่าถ้าแบบผมเล่นแรงกับเขาเกินไปผมก็จะขอโทษเขาในวันนั้นเลยครับอ,อย่างอย่างเรื่องที่ผ่านมามันมีเลยเถอะไปถึงแ้่เรา่าเคยมีแบบบาดแผลหรออืออะไรกยเรื่องเขาตั้งท้องตั้งท้องอตั้งอในเรื่องประเด็นของการตั้งท้องคือผมไม่ได้รับรู้เลยครับว่าเขาตั้งท้องมาก่อนอืแล้วผมก็ได้มารับรู้อีกทีว่าตอนที่ผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาคือ เขามาบอกกับผมว่าเขาไปทําแท้งมาเรียบร้อยแล้วอแต่ว่าถ้าเขาท้องจริงอ่ะอันนี้ผมยอมรับว่าผมก็ขอดูแลลูกในท้องของเขาถึงแม้ว่าผมจะเลิกกับเขาแล้วก็ตามหรือว่าผมไม่รักเขาเลยก็ตามอันนี้ผมก็จะขอยินดีรับเด็กในท้องเขาเอเชื่อในเรื่องนี้ไหมคะว่าน้องเขาท้องจริงอ่ะเออเออ,เอ,อ,เอ,อผมไม่ไม่ไม,ไม่ค่อนข้างไม่เชื่อ,อครับแล้วก็เออในประเด็นที่เออเขาบอกว่าผมผมไม่สนใจเขาอะไรเงี้ยคือ ผมก็ปักผมไม่ได้แบบไม่ได้ไม่สนใจนะผมก็ไม่ไม่ได้อยากจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ถ้าเขาท้องจริงนะขอย้ำนะครับว่าเขาท้องจริงๆอืมอีกประเด็นอีกทีละเรื่องเลยประเด็นเรื่องทรัพย์สินที่เขามอบให้เราเรื่องเขาก็ทวงคืนทวงการคืน,คนได้อะไรเงี้ยเออในเรื่องของทรัพย์สินนะครับผมก็ได้คืนไปเรียบร้อ,อยแล้ว <ไป S 2> แล้วก็มีหลักฐานด้วยผมก็ส่งให้ทางทนายเรียบร้อยแล้วก็อยู่นะช่วงเวลาที่เขาคืนทรัพสิสิ์ด้วยครับอืมแล้วก็ในเรื่องของ ที่เขาบอกว่าเขามาทวงเงิน60ล้านอันนั้นคือไม่ไม่ไม่ใช่จํานวนนั้นแม่ครับอันนี้คือผมยอมรับว่าผมก็ยืมเงินเข้ามาจริงแล้วก็ได้มีการคืนไปแล้วแล้วก็ส่งหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วด้วยในเรื่องของมูลค่าแล้วก็สิ่งของที่เขาให้มาโดยที่ผมแบบไม่ได้ร้องขออย่างเงี้ยก็มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมแล้วก็มีการให้โอนคืนกลับไปซึ่งผมก็โอนคืนกลับไปทุกครั้งนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรอันนี้ก็ต้องให้เขามาตอบคำถามเองครับอช่ครับอย่างในวันนี้เรามั่นใจในหลักฐานที่เรา,เามาเยื่นับฝางขนาดไหนครับอ๋อแน่นอนครับแน่นอนอก็จากหลักฐานที่ทางคุณบิวส่งให้ทางทีมทนายนะครับรวนแล้วจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็เป็นหลักฐานที่มีน้ําหนักข้อมูลครบถ้วนพอสมควรก,ก็เชื่อว่าสามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องบิวได้อย่างแน่นอนครับ อันนี้นีสารนัดหรือยังครับว่านัดแล้วครับนัดแล้วครับวันไหนเดือนพฤษภาแต่ผมยังบอกวันไม่ได้ต้อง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 เดือนพฤษภาบอกว่าบอกได้ครับว่าเดือนพฤษภาคือรอบนั้นจะได้เจอคู่กรณีด้วยถูกไหมครับสารจะมีการคาสั่งเรียกคู่กรณีมาเจอกันที่ศาลอหมาสารจะออกหมายไปครับสารจะออกหมายไปคุณทนายครับก่อนหน้านี้ทัง ผู้กรณีเขาแบบว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้างมีการชัดเจนมากๆคุณทนายพิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้วคิดว่าสามารถที่จะโต้แย้งผู้กรณีได้ทุกอย่างเลยไหมครับผู้กรณีบอกว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้างที่ถกประเด็ทางโซเชียลบับว่าค่อนข้างจะชัดเจนมากพอสมควรเลยบัตแนะทั้งรอยพกช้ำด่าเขียวใดๆอย่างเงี้ยผมในความคิดของผมเนี่ยคิดว่าหลักฐานบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์นะ ไม่ใช่หลักฐานยังมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยที่ uh huh. ที่ท,ที่ที่จะนั่นเพราะไม่นั้นเขาก็ต้องฟ้องทางเรามาก่อนแล้วคือตอนนี้เขายังไม่ได้ฟ้งงองยังไม่มีเลยตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับหมาย,มายสารฟ้องร้องจากเขาเลยซึ่งตอนนี้ผมก็รอรออยู่ก็รอมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับหมายสารตอนนี้ผมก็รอให้เขามาตอบความจริงอยู่ตอนนี้ผมก็พร้อมมากครับ บ<ด>ิวทั้งนั้นพี่ขอถามปัญหาประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาที่ที่เกิดปัญหาระหว่างเราเขาเรื่องเรื่องกับปัญหาการคบซ้อนของจริงไหมครับในเรื่องของการคบซ้อนคือผมไม่ได้คบซ้อนครับคือผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาแล้วในช่วงเวลานั้นหลายครั้งด้วยซ้ําแต่เขาไม่ยอมยุติแล้วมันทําให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังค้างค่าแบบนี้เพราะว่าผมกลัวเขาจะก,การผมคูแล้วผมก็ยอมรับว่าผมกลัวจริงๆมันทําให้ผมรู้สึกว่า เขาบอกกับผมมาตลอดแล้วผมให้ผมเชื่อว่าเขาจะเปิดโปงทุกอย่างถ้าผมเลิกกับเ,เขาเขาจะบอกทุกคนว่าผมว่าคบกับเขาแล้วปัญหามันจะตามมาผลกระทบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมก็จะตามมาเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่สามารถปรึกษากับใครได้เลยในเรื่องแบบนี้มันมันก็ ทำให้ผมตกอยู่ในสภาวะที่จะไปก็ไม่ได้จะอยู่ก็ทรมานแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วครับถ้าไม่สู้ตอนนี้ผมก็จะไม่รู้จะสู้ตอนไหนหลังจากวันนั้นได้ได้ได้รุยห, <c oughs> หรือว่า,าก, <c oughs> กับฝั่งนั้นไหมหลังจากทางทาง่างวนว <c oughs> หลังจากมดปัญหาเกิดปัญหาหลังจากที่ประเด็นเกิดขึ้นคือผมไม่ขอติดต่อ จากเขาทางใดทางหนึ่งเลยซึ่งมันก็มันควรจะเป็นเป็นไปแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคุยกันไปมันก็ไม่ได้มีหนทางที่ผมเห็นว่ามันจะดีขึ้นเลย <ขอ S 1> ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเรื่องมันจะออกมาฉูสตธาระชนเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับเขาปน,นีปนนหรือตกลงอะไรกับกับเ,เขาก่อนก็มีมีครับก็มีแบบไปโทรคุยกับเขาผมก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของผมเองว่าแบบ เออเรื่องเริ่มต้นทั้งหมดอ่ะคือผมไม่ได้เป็นคนทําผมก็โทรไปยืงงนยนะันกับเขาจริงๆว่าแบบผมไม่ได้ทาแต่ก็นั่นแหละรครับผมพยายามสุดความสามารถของผมแล้วต,ตอนนั้นเขาให้คําตอบว่าไงะตอนที่เราพยายามเคลียร์กับเขาในประเด็นต่างที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาเชื่อแต่เขาก็กล่าวหาว่าผมเอาตัวรอดอเขาบอกว่าผมทําไปทั้งหมดก็เพื่อว่า เห็นแก่ตัวเองครับจริงๆก็มัน,ม,นมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเสียเสียความเสียใจอะไรขนาดสำหรับผมผมเลยจุดคำว่าเสียใจมามากพอแล้วครับมันรู้สึกว่าเหมือนตายทั้งเป็นไหมครับมันถามว่าตายทั้งเป็นไหมมันไม่ขนาดนั้นครับอย่างน้อยผมก็ยังมีครอบครัวของผมอยู่แล้วก็ยังมีคนที่รักผมอยู่แล้วก็รอผมอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ผมต้องก้าวต่อไปให้ได้เหตุการณ์นี้ค่อนข้างเหตุการณ์นี่ค่อนข้างรุนแรงครับบางคนมองว่ามันอาจจะทําให้อนาคตเด็การุ่นของเรามันจบึ้นแล้วเรามองจบยังไงบ้างคะคิับเอออันนี้ผมไม่สามารถมองอนาคตของผมได้ออกแต่ว่าผมจะพยายามแก้ไขอดีตในสิ่งที่ผมได้ทําผิดพลาดลงไปหรือว่าผมไม่ได้ทําก็ตามแล้วก็ผมจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับอย่างที่ผมเคยบอกมาเสมอครับ กรณีนี้คนเข้าใจวิวผิดเยอะมากๆเหมือนกันจะจะบอกให้เขารอความจริงจ่กวิวยังไงบ้างไหมครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวิภาษ์วิจารณ์ผมได้ในแบบที่มีเหตุและผลและมีอารยะผมรับได้ครับแล้วทนายจะเสริมตรงนี้หน่อยครับทนายฝากไปถึงผู้ที่ใช้งานทางแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ในการคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยถ้ามีลักษณะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณบิวนะครับหรือมีลักษณะเป็นการกล่าวใส่ความใส่ร้ายป้ายสีหรือคอมเมนต์ในลักษณะที่หยาบคายด่าว่ากล่าวนะครับกรณีเช่นนี้เนี่ยทนายจะดำเนินการทุกกรณีเลยนะครับแล้วใน ก่อนในระหว่างนี้เนี่ยคือทนายก็ได้ดําเนินการไปแล้วในบางเคสบางกรณีด้วยนะครับแล้วก็จะดําเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับเราจะไม่ปล่อยไว้ครับก็คือเก็บลุกลมกระถางเก็บลุกลมกระถางถูกถูกต้องไม่บังคดีผมก็ดําเนินการไปแล้วด้วยตอนนี้ก็เริ่มงเรื่อดำเนินการบางคนไปแล้วเริ่มดําเนินการไปแล้วครับผมครับฟิวประหนักความเสียหายตัวเองอย่างว่าตัวเองว่แบบเดินเดินหนะทำไมบ้างน้อยเรื่องอะไรด้วย ในเรื่องประเมินของความเสียหายอันนี้คือผมก็ให้ทางทนายได้จัดก,การเรียบร้อยแล้วครับแต่ในเรื่องของความสูญเสียทางจิตใจของผมเองซึ่งขอบอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกดีครับไม่มีใครรู้สึกดีทางนั้นหละถ้าโดนทําลายชีวิตขนาดนี้แต่ผมก็ยังมีครอบครัวครับที่ให้กําลังใจ ผมก็ยังมีครอบครัวที่ให้กําลังใจผมครับคครรอบัวมันมีโอกาสที่จะไก่เกี่ยงไหมครับทางทางเรายินยอมนะครับพอมาถึงนะจุดจุดนี้แล้วเนี่ยทางยังไงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่พอนมควรครับผมแต่ก็ก็ไม่ได้ปิดช่องทางนะแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ต้องยอมติดต่อเข้ามายังยังบิวเองถ้าได้มีโอกาสเจอหน้ากันเราเราไหวไหมหรือว่า อย่างที่ผมบอกผมพร้อมเสมอแล้วก็พร้อมจะปรับความเข้าใจกับเขาโดยเพราะว่าผมไม่ได้ถือโทษกดแค้นอะไรกันมาเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นกรรมที่เราก่อร่วมกันมาบิวนอกจากตัวบิวที่มีความรับผิดชอบครอบครัวบิวได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของน,นี้ก็ถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนก็บอกได้เลยว่าในเรื่องของออทางเรื่องต่างๆผมเสียหายมามาก ครอบครัวได้ร <trades> ับผลกระทบครอบครัวก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าพวกเขาต้องต้องเข้มแข็งเพื่อผมครับถ้าร่างฐานครอบครัวไม่มั่นคงผมจะอยู่ได้ยังไงครับผมน่าจะพอควรก็คือในการมายื่นฟ้องในครั้งนี้นะครับนังเกิดการในครั้งนี้จากพยานหลักฐานเนี่ยทางทนายดูจากที่คุณวิวส่งมาเนี่ยแล้วก็เป็นพยานหลักฐานที่ทนายได้นําขึ้นสู่ศาลพิจารณาเนี่ยก็คิดว่าเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ําหนัก และครอบคลุมพอสมควรเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์คิดว่าน่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณบิวได้อย่างแน่นอนครับแต่ในเวลาระยะเวลาระหว่างนี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลนะครับท,ที่ว่าจะต้องให้ศาลเนี่ยพิจารณานะครับแล้วก็พิพากษาออกมาครับผมคือทางพี่ๆเสื่อจะต้องรอนิดนึงครับผมเพราะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรครับผมฝากคุณฝากคุณ,าคณน,านายสรุปประเด็นที่เรา<ม>เราตั้งตั้งข้อหัวนี้ก่อนตัวรองเขาได้ไหมครับว่าประมาณ ประมาณเข้าไหร่มาขอให้สรุปเดี๋ยวให้คุณสรุปก่อนนะครับสรุปก่อค่ะครับครสรุปปะเดือนหน้าเดือนหน้าม่นด้สรุปสรุปตอนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ยังให้กัาลันไทรอยู่ I would like to thank you for everyone for standing beside me and I want you know that I'm fine, I'm okay. อาวิ mm ้วคมันชื่เดนแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอนนะครับถึงแม้ว่าผมจะออกจากค่ายเยอนคาวไปแล้วก็ตามอะไรเงี้ยแต่พี่ปอนก็ไม่เคยที่จะทิ้งผมเขาก็ยังเอด,ดูผมแล้วก็ครอบครัวผมผมมาเสมอแล้วก็ต้องขอขอบคุณ,คณ,คณทีมงานเยอนคาวทุกคนที่ให้ในคับรึกษาแล้วก็ให้กําลังใจผมแล้วก็เพื่อนนักแสดงอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับเออถ้า ผมมีโอกาสได้ทำดีๆกับอีกสักครั้งกับให้พวกเขาผมสัญญาว่าผมจะทำครับแล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวของผมที่ให้กำลังใจผมมาตลอดถ้าไม่มีพวกเขาผมคงไม่ได้มายืนอยตรนี้ครับโอเคเนาะโอเคคเดี๋ยวขอถ่ายอูปนิดนึง